สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแพริสกำลังจะไปตัดผมค่ะทุกคนนี่ เพราะว่าผมแพริสยาวมากแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูสิ ก็คือว่าแพริสน่ะเอ่อ search หาช่างคนไทยในลอนดอนนะคะ เพราะว่าถ้าตัดกับคนไทยก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่า แล้วแพริสก็เจอแล้วค่ะ เขาชื่อว่าช่างพี่นัทนะคะเขาก็แบบว่าเอ่อมีประสบการณ์นะคะ เท่าที่ดูรีวิวก็คือเหมือนอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาเป็นช่างตัดผมอยู่ที่ชลาชลค่ะ แล้วก็อยู่ที่อังกฤษเนี่ยเขาก็ได้ตัดผมให้หลาย ๆ คนมาแล้วนะคะแพริสก็เลย โอเค ไปตัดผมกับเขาแล้วก็ที่สำคัญราคาดีด้วยค่ะ ราคาไม่แพง การติดต่อแพริสก็ติดต่อกับเขาใน Facebook กันนะคะ ก็ลองถามดูว่าเขาตัดอยู่สาขาไหนนะคะ แล้วก็ก็มาสาขาที่เขาประจำอยู่นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ทุกวันนะ ก็จะต้องเช็คกับเขาก่อนว่าเขาว่าเอ่อประจำอยู่กี่โมง แล้วก็อ่าวันไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนอกจากตัดผมแล้วก็ยังทำสีผมได้ด้วยนะเอ่อจริง ๆ ก็อยากทำสีผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูก่อนละกัน วันนี้เน้นตัดผมเพราะว่าผมยาวมากเลย เรามาอยู่หน้าร้านแล้วค่ะทุกคนนี่ Roger the Demon Barber of Fleet Street นะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลย เพื่อนๆดูราคาสิถูกไหมล่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ
สวย สวย สวย
ทุกคนแพรรี่ตัดผมเสร็จแล้วค่ะนี่ ตัดสั้นเขาเรียกว่าทรง butterfly ดูผมหนาขึ้นเยอะเลย แต่ว่าที่ร้านเขามีทำสีผมแบบ balayage ด้วยไล่สีนะคะเพราะโคนแพรรี่ดำแล้วแพรรี่ก็เลย เดี๋ยวจะทำสีด้วย แต่ตอนนี้ออกมากดตังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทำสีกันต่อ
ยิ้มไว้นะคะ เลิศ